ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม เลยคิดว่า นึกคำได้ว่า ถึงจะไม่ Indy แต่ก็แซ่บอีหลีนะฮะ นอนคิดเมื่อกี้น่ะ ตลกดีอ่ะ <laughs> คิดได้ไง ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มอยู่บนโรงนอนแล้ว ออกยามแล้วครับ ก็เลยว่าจะนอนแล้วล่ะ มองไม่เห็นหน้าสิ เพราะมันมืด ปิดไฟหมดแล้ว งั้นคืนนี้สำหรับทุกคนก็ฝันดีนะครับ ฝากบอกด้วยว่าคิดถึงเพื่อนๆ ช่วงนี้จะอัพโซเชียลเยอะหน่อย แต่ไม่แน่อนาคตอาจจะมีโซเชียลแบบลุกขึ้นมาเต้นกับเพื่อนในกองร้อย เราจะอัพไปให้ดูแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย